ตัวใหญ่เลยครับ หอมเลย
จิมมี่
โฮจิมินห์
โอ้
โอ้อยากไปเที่ยวจังเลย
กินกะ
กินกินนี่ก็ได้
ยายลดให้ห้าบาทนะ
ข้าวอ่อน
เจ้านี่แกงบะพริก
หลามบอล
อันนี้หลามบอลเนาะ
หลามบอนเจ้า
ไก่ตลาดไก่เมืองแรกๆครับ
ไก่ที่อยู่ในท้องไก่
ครับเย็นนี้หิวแล้วก็พากันมาเดินตลาดกันนะครับทักทายคนเลี้ยงสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดียามเย็นเนาะวันนี้พามาแอวตลาดนัดแม่ออนมีทุกวันศุกร์นะเจ้า
ตลาดนัดแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เนาะครับ
ประมาณ เจ้าอยู่สี่แยกไฟแดงแม่ออนนะคะ
ครับ
ตรงไปก็จะไปในเมืองเนาะสันกำแพงเลี้ยวขวาก็จะเป็นร่องวัวแดงเนาะเลี้ยวซ้ายก็ไปแม่ออนเลย
ครับ อ๋อ ว้าว
นี่เรามาเริ่มตรงจุดนี้กันนะเจ้า
ครับ
มีตั้งแต่บ่ายสามถึงค่ำๆนะ
โอเคเลยเดี๋ยวเรามาเดินเล่นเดินดูของเนาะ
เดินเล่น
ครับก็หิวข้าวแล้วนะครับ
เป็นตลาดใหญ่
มาเดินดูของตลาดครับ ไปไปเลยดีกว่าครับ
Z V one Z V one.
ครับ อ่ะเจอ
เจอ แม่นี่โรตีสดๆเลยทำสดใหม่
อืม
หอมหวาน
ชุดเล็กยี่สิบชุดใหญ่ห้าสิบนะครับ
นี่โรตีกรอบ
ครับ โรตีกรอบก็มีโอ้เรียง มีดเยอะเลย
มีด
ครับ
ลูกชิ้นระเบิดรู้ลูกชิ้นยักษ์ก็น่ากิน
ครับ หอมๆเลย
อะไรของที่อยากเนาะเวลาหิวหิวมาเดินตลาดนัด
ชิ้น ครับ
เอาไหมคะลูกชิ้นแชมป์หมดเลยค่ะอร่อย
นี่
ครับ
กินมาก เลงก่อนเลงก่อน
อ่ะของกินหลากหลายไปเดินดูกันเรื่อยๆนะครับ
เออต้องเลงก่อนโอ้ปลาเหลียง
ไก่สดตัวละร้อยยี่สิบนะครับ
ปลาเหลียงตัวกำลังดีเลยนะ
โอ้ ปลาช่อนตัวใหญ่มากปลาช่อนหรือปลาหลิม ตัวใหญ่เลยครับเนี่ย โอ้ ครับ <laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ควายแคบควาย
อ่ะมีแคบควายนะ มีไส้มีแคบนะ
มากมากเลยหน้าหนาวนี่มีของขายเยอะผักหอมแงม
ครับ เสื้อผ้ามือ เสื้อผ้าก็มีป่ะ โซนผักสด มีเขียงหมูนะครับนี่
นะคนหน้าของเขาหน้าหนาวนี่
ผักก็เยอะนะครับ อ่ะดูที่ว่าคุณนุ้ยยังจะเล็งอะไรเนาะครับ
ฮะโอ้โหมันน้อยแน่
ครับ ครับ
เครื่องในควาย
โอ้เครื่องใน
ขายบ้าน
ก็มีนะครับ
เป็นเส้นที่ขึ้นแม่กำปองทางแม่ออน
ครับ
จะมีขวามือตรงไฟแดงปะทอดของทอดของทอด
ของทอด ผักทอดนะครับ
ได้
เห็ดนึ่งยี่สิบบาท
มาค่ะ สั่งเน้นกึ๋นก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่ก็ได้เหรอ
เน้นตับเน้นกึ๋น
อ่ะสนใจอะไรครับ
ดูไก่หันนู่น
โอ้ไปดูหน่อยไหม
ไปดูอ่ะ <laughs> หมุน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 
อะไรหันน่ะ อันนี้หางหมูอบกรอบนกกระทาเนี่ยโอ้
ไก่หันเนาะ
นกกระทา ไก่ครึ่งตัวนู่น ไปดูหันหน่อย <laughs> ขอดูหน่อยนะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ยอลังการมากเลย มีทั้งไก่ทั้งนกกระทานะครับ ครับ
ใช่นะ
ครับ โอ้ หอมเลย อ่ะ
สนใจก็
แอบสนใจไก่อยู่
ยาไก่หมุนเอาครึ่งตัวก็ได้เหรอ
<laughs> ครับ
เอานี่ก็ได้เจ้าครึ่งตัว
นี่พี่สับไหมคะ
ซับเลยก็ได้เจ้า
สับ
สับเลยก็ได้ครับอ่ะสนใจไก่นะครับ
พญาไก่
พญาไก่หมุน โอ้ สูตรเวียดนามเลยครับเนี่ย
เจ้าต้องลองชิมเนาะ
ค่ะ เสียงดังค่ะ
ต้องลองต้องลองครับ
เวียดนาม
ครับ
นี่ไทยธงเวียดนามกับธงไทย
ได้เวียดนาม
ใช่
ต้องลองชิมเนาะ
ครับ
นี่คนเวียดนามครับ
อ๋อ
อ๋อคนเวียดนามเหรอครับนี่
ค่ะ
ค่ะ
เมืองไหนนี่
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะโฮจิมินห์ค่ะ
อยู่เมืองไหน
โฮจิมินห์ค่ะ
โฮจิมินห์
โฮจิมินห์
โอ้
ค่ะ
โอ้อยากไปเที่ยวจังเลย
ไซง่อนโฮจิมินห์
ยังไม่เคยเที่ยว
ไปอยู่ไกลเนาะ
ยังไม่เคยเที่ยวเวียดนามเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับอยากไปแอลเนี่ย
สนุกครับ
สนุกเหรอครับ
ครับผมไม่ต้องเอาตังค์ไปนัก
อ๋อ เหรอครับไปยากอะครับนี่
อาหารทะเลถูกมากๆเลยอาหารสดทะเล
เหรอ
งานไปมาแล้วไม่มาบ่อยแล้วก่ะ
อ๋อ
ผมลูกอยู่พุ่นสองคนก่อน
โอ้อยากไปโฮจิ
มิน
ครับผม
มินห์นะ
ครับ
ใกล้กับที่เขาไปแอลกันเยอะๆก็แถวไหนก็
อ่า ส่วนมากเขาจะไปตั้งหวยด่าหนังไปตั้งภาคกลาง
เฮ้ย เออดานัง ไกลกันเนาะ
อ๋อ
ไก่ครับนั่นอยู่ภาคกลาง
เขาเขาเจ้ารถเครื่องไปเอาได้ครับ
ไม่ได้ครับ
คนละค่ะ
อ๋อไปได้กะ
เดี๋ยวต้องนั่งเครื่องบินลง
อ๋อครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเอาเนอะครับ
ครับผม
ครับโอ้ไม่ครับเป็นคนเวียดนามนะครับอยากไปเที่ยวนะ
เวียดนามแล้วลองชิมดู
อ่าได้เลยครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เผื่อได้ไปเที่ยวเวียดนามนะครับนะยังไม่เคยไปเลย อ่ะข้าวเกรียบ ข้าวแตนนะครับ
คลุกเฮ้ย
คิดอะไรป่ะ
หน่อยตักหน่อย
ของก็มากมายเนาะ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
ป่ะไปเลยดีกว่า
จ้า อันนี้แบบแห้งค่ะสามสิบค่ะ
ห่อเท่าไหร่คะ
อันนี้น้ำ อันนี้ไก่เทริยากิ อันนี้ต้มยำ อันนี้เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวนึ่ง
อ๋อเอาแบบแห้งห่อหนึ่ง
จ้า เอากี่ห่อห่อหนึ่งนะสามสิบ
ห่อเท่าใดเจ้า สามสิบบาท
ไปได้แล้วเนาะ
เห็นจะกินเส้นๆ กินข้าวนึ่งหลายมื้อละ
<laughs>
เปลี่ยนมากินเส้น
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ๆเจ้าไป
ครับไป ตลาดมีทุกวันไหนนะครับ
วันศุกร์
ตลาดมีทุกวันศุกร์นะครับ ต้มเลยนะครับ
น้ำเงี้ยวถุงหนึ่งดีกว่า
ครับ
ดูได้ละของกินเลี้ยงไอเบียร์ได้ละ ร้านคุณยาย
อ๋อกาดแม่ออนบ้านใหม่นะครับ
เป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านใหม่
ครับ ได้แล้วอ่ะ
แม่คุณเจ้าไปแล้ว
ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ
อร่อยแน่นอนคุณยายน่าจะขายมาหลายปีแล้วเนาะ
ตอนนี้
เจ้า
กี่ปีแล้วคะ
ครับ
ห้าหกปี
ครับ
ค่ะส้มดองก็มี
โอ้
โอ้ขนมครกโบราณ
ครกนะครับ
โบราณค่ะ
เมื่อกี้แม่ว่ากาดกาดชื่ออย่างนะครับ
ตลาดนัดรุ่งเรือง
อ่า
อ๋อตลาดนัดรุ่งเรืองมีหลายชื่อนะครับอ๋อครับ
มีหลายชื่อ กาดรุ่งเรือง
ตลาดนัด
นัดรุ่งเรือง
ทุกวันศุกร์เท่านั้น
เรืองครับ
อ่า ทุกวันศุกร์เจ้า
อ่ะ
ขายตั้งแต่บ่ายๆ
ก็มีนะครับยี่สิบบาทครับ
อ้าวตั้งแต่บ่ายเลย
ครับ อ่ะเดินเลาะเดินเที่ยวกันก่อนของหลายอย่าง
ของกินเมืองก็มีนะ ยำหนังเนาะ
เจ้าเมืองเมืองซ่า
โอ้เมืองเมือง
ครับ
หนังใส่บะเขือเจ้เจ้า
นะ
<laughs>
สนใจอะไรก็ซื้อเนอะเบียร์เอียงได้ละ
ครับ
จ้า
ลาบคั่ว
เอาอะไรไหม
ครับเดินดูก่อนนะครับแกงฮังเลก็มี
ตำมาเลย
กบก็มี กบเผาเรียบร้อยแล้ว พร้อมทำอาหารนะครับ ดูนะครับ
กินบ้านๆครัวโฮ
ครับ
มีค่ะ
เอาอันกี่มัดสองมัดก็ได้ มัดจะได้จ้ะ สิบบาท ข้าวต้ม ไข่ลูกเขย
ไข่ลูกเคยไข่พะโล้นะครับ
นี่ครัวเองนะยาย
แห่
ฮะ
ผมเพิ่งมาแห่ห้าวเลย
ตรงนี้ เอาไปต้มกินกะ
กินกินนี่ก็ได้
ผู้บอกเคยหั่นนะนี่
ต้มกิน
ต้มกินมาต้มก็ได้กินนี่ก็ได้
เราก็มี
ครับ
กินซดๆก็ได้
จ้ามีวิตามิน
เจ้า
เตา
ดีนะ
อันนี้ของกินพื้นบ้านแท้ๆเลยนะของยายนี่นะ
ด้วยครับ ครับ
อ้าว
ชุดเอาไปแกงเนาะ
ขนุนก็มี อันนี้ยำ
ยำเตา
ยำมาเรียบร้อย
ครับ
พร้อมกิน
ถ้ายำเม็ดมะใบมะม่วง
อ๋อยำใบมะม่วงมันเบี้ยละเอียดเนาะ
ครับ
มนุนสนใจมนุน
สนใจอะไรดี ไม่สนใจขนุน
ยายอันนี้ตัวใดอ่ะ
เจ้าไข่สามสิบเอาเสาห้าเลย
เอาสองห้าเลยนี่เอาไปแก้คนเดียว
แค่คนเดียวเจ้า
อยากกินน่ะ
อ่ะไม่อยากกินจัดไปนะ
มันบัลเล่ดอก
ครับ
เละเจ้า
หากินยาก
สองห้าบาทเนาะครับ
มาเก็บเดียวเก็บห้ากันได้
นะครับ
ได้หลายอย่างอะเด้อเบียร์เด้อ
ครับ ได้
ยายลดให้ห้าบาทอะ ฮะ เราเธอสาวบาท
อ๋อ
ยายใจดี
ลดเหลือเศร้าบาทโอ้คุณยายใจดีครับอ่ะเหลือเศร้าบาทจัดไป
สาวบาท ขายดีขายดีนะเจ้า
ครับขายดีขายดีครับ
อ่าไปต่อ ไปแล้วเหลืออันสุดท้ายสาวบาทสาวบาทผัก
ครับ ก็ผัก
ทำ
ต่างๆนะครับ
ผักฮี่มีแล้วเนอะ
ครับมามีแล้วผักฮี
ผักฮี่เอาไปแกงโอ้อร่อย
มาแล้วครับ
เล็งไว้ก่อนครับ
ครับ
ยอดมะพร้าวอ่อน
โอ้ ยำข้าวอ่อน
ร้อยห้าสิบของอร่อย
อร่อย ใช่ของอร่อย
ตัวแปะพบปะแปะเนาะ ปะแปะเขียด
ครับ
จิ้นควาย
ชิ้นแดง
จิ้นแห้ง ไปไปข้างในนู่นจะเป็นโซนของพื้นบ้านนะ
ครับ อ่ะคุณนี้ได้
เราไปฝั่งข้างในจะเป็นโซนของพื้นบ้าน
ได้เลยไป
มาเข้าซอยนี้เลย
อ่ะ เข้าซอยนี้เนาะ โอ้
ปวดหลังปวดไหล่เชิญครับมาแวะทาดูกันก่อน
อ่ะเขียงก็มีครับ
เป็นไส้คือกาหูนี่ อ๋อ <laughs> แล้วแต่เรื่องมีที่หิ้วตัวไม่อย่างครับ ไม่บอกครับ
ไม้มะขามแอบสนใจใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวค่อยออกมาเนิ่มนักอยู่เฮ้นี่ใส่หูเรียบร้อย ไปเปลี่ยนคือป่อ ดำแล้วน่ะ ไป แม่นมาอันนี้เป็นโซนของพื้นบ้าน
อ่ะกินอะไรต่อดี
เล็งก่อนเรียกมาได้ตลอด
<laughs> เล็งเล็ง
ของปิ้งปิ้งย่างย่าง
สวัสดีครับ
หอมหอมหอม
มีไส้ย่างข้าวย่างครับ ชิ้นก็มีนะ หลากหลาย ก๋วยจั๊บก็มีโอ้ก๋วยจั๊บก็น่ากินเอาสักถุงไหม
เบียกินเนาะ
ใช่อันนี้อยากกิน
เอาถุงหนึ่ง
อ่ะขอก๋วยจั๊บ
เอาก๋วยจั๊บหนึ่งถุง
กี่บาทครับ
อันนี้เจ็ดสิบถุงใหญ่
ครับ ข้าวขาหมูก็มี
โอ้
ครับ
หอมหอมเลย เงียบพร
เอา
เอาสองถุงก็ได้เจ้า
สองถุง
เฮียพรถุงเนาะ
ครับ จับร้อนนะครับคือยามเย็น ครับ
ร้อนเลย
อ่ะได้แล้วก๋วยจั๊บครับ โอ้หลายอย่างเลยแป๊บเดียวครับ
โอ้แป๊บเดียวอ่ะ
มา อ่ะโซนแมลงก็มีครับ หนอนไหม
อ้าวอย่าหวานเนาะ
ปลานิลด้วยเนี่ยโอ้โห สดเลยนะครับ อ่ะดูแล้วครับอ๋อดอกลิงลาวเนี่ยมาแล้ว
ขาว ของหวานอีกแล้วขมขมหวานหวานนะแม่เนาะ
หวานเป็นลมผมเป็นยาเนาะ
อยู่หน้าวันนี้หน้านี่กะ
ครับ
ฤดูนี่
ก็จะหมดนะเจ้า
ใกล้จะหมดแล้ว
อ๋อใกล้หมดแล้วนะครับดอกลิงลาว
มาแปะ พริก กาด
ไม่มาที่บา
ครับ
หมู
ใหญ่
ฮะ หมู หมูต้มแล้ว
หมูต้มเจ้า
ปูต้มปูต้ม กินมาได้ดูดกินนะ
เออไปจำน้ำพริกเอาเอากับข้าว
กับข้าวแต่น้ำพริกได้เลย
เจ้า
ข้าวคั่วหอมๆวันนี้สักถุงก็ได้จ้ะ
อ่ะ
เจ้า
ข้าวคั่วเนาะ
ใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอ
ทำอาหาร
ไม่เจ้า
ครับ
<laughs> เผื่อพกไปทำอาหารเนาะ
ใช่
รับรอง
ไปนะสามบาทเจ้า
โอ้ แป๊บเดียวห้านาที
ครับ
เต็มมือ เต็มไม้เต็มมือ
โอ้ไก่เมืองก็มีเนี่ย
ตำโป่งเอา จะไปตัดผิดแก
แกงแคสิบบาท
นี่เมือง
เจ้าไก่เมืองแต้ๆเลย
ครับ
ไปแกงแค่แกงตูนเนาะ
ครับตูนก็มี
ตูนก็มี
มัดละห้าบาท
ครับ
นี่ของมากไอเบียร์อยู่นี่
<laughs>
แค่สิบบาท
ของมาก Beerทริประวังหอย แกงกระด้าง
เดินดูอะไรอีก
แกงกระด้างกระเดิงกระเดิงตรงไปปุ๊บ
โอ้ศูนย์ของแห้งครับปลาหมึกแห้ง
เอาละครับปลาหมึกไหมครับ
ตรงไปแล้วอ้อมออกนี่เนาะ
ครับ หมูล้วนดีไหม
เอาค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
เอาหมูล้วนหรือว่าเอาสามชั้นเอาหมูล้วนแล้วกันครับ
เอานี่ก็ได้เจ้า
เอาไปขีด
ป้า
โอ้โหหลายอย่าง
ซื้อหน่อยเดียวนะ
<laughs> เห็นแล้วก็อยากกินเนาะเพลินๆเลยครับ เดินเพลินๆ
ไก่ก็แค่อยาก
ครับ ไก่ก็น่ากินปีกไก่กลาง ขีดละสามสิบอ่ะได้แล้วครับไป
จ้า
ซูชิก็มีในของโปรดลุงเอี้ยง
ไม่หน่อย
ครับ หอมแดงกระเทียม เยอะแยะมากมายนะครับ
ของกินเมืองเมืองไก่ร้อยหกสิบห้าแต่นะ
ร้อยหกสิบบาทลูก
ไก่บ้านนะ
ไก่บ้าน
เจ้า
แกงนอส้มเนาะ
แกงแม่
แกงฟักมน
เจ้านี่แกงบอกฟักโม
หลามบอล
อันนี้หลามบอลเนาะ
นี่หลามบอนเจ้า
ปา
โอ้ของกินเมืองเมืองแต้ๆเนาะ
เจ้า
เต้เลย
<laughs> ครับ
ถุงละสามบาทเจ้า
หยวก ซาวบาท
สามบาทเองไม่แพงนะครับ
ถุงบะเล่นแม่เบนเทพอันนี้เป็นแอปอย่างแม่
นี่
อันนี้ห่อนึ่งจิ้นไก่ห่อสิบบาทเจ้า
พอนึ่งจิ้นไก่
ห่อนึ่งจิ้นไก่ก็น่ากิน <laughs> ไม่แพงนะครับเนาะ
สิบบาทสิบบาท
ครับ
วันนี้ไม่สามบาทเจ้า
ค่ะ
ครับติดไม้ก็มี
ดอกนิกไม้งามๆเผาเรียบร้อย
เจ้าเอาเรียบร้อย
พร้อมกินเลย
ครับอ่ะมาอุดหนุนก็ได้เนาะ
แกงฟักมูลก็หาแกงไป
<laughs> ทุกวันศุกร์นะครับมาเดินเล่นกันได้มาเดินดูของกิน
ลาบป๋า
ของสดผักผลไม้ต่างๆอ่ะคนนี้ก็เพลินๆเลย ครับ
มันพักบ้านนะเดินไปตรงไหนก็อยากซื้อไปหมดเลย
อ่ะเดินดู ใช่ อ่ะไปไหนต่อครับ
ขนมหวานสิบบาทสิบบาท
ของหวานถุงละสิบบาทก็มีนะครับ
ลำลำ
<laughs>
เมี่ยง
ไป เดินดูเรื่อยๆนะครับเพลินๆ
มาข้าวหลามเนี่ย
สิบบาทลูก
สิบบาทสิบบาทไปเผาเป็นข้าวหลามมาได้เนาะ
อ๋อเอาไปใส่เองเนาะ อันนี้คือขายกระบอกไม้ไผ่สิบบาทสิบบาทนะครับ หอมๆเลยครับ ข้าวหลามนะครับ อ่ะแอบสนใจอะไรเนี่ย เอาอะไรเอ่ย
พอหอมเพื่อแม่เขา
อ๋อดูหอมหอมแดงเนาะ
อันนี้ขายอะไรคะ
อันนี้ขายโลห้าสิบห้าครับ
เอาโลหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ่ะได้หอมแดงละ
หอมแขก
ครับ
หอมแดงเมืองเมืองอันนี้ปลูกตะไดคะ
อันนี้กิโลหกสิบห้าครับ
หกสิบห้า
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับเนี่ย
ออกอีสานแหนมไม้
ไส้กรอกอีสานนะครับ
วุ้นเส้นล้วนมีก็แม่
เอามีค่ะมันมี
มีเนาะผสม
อ๋อเป็น
ผสมเจ้า
ไส้กรอกข้าวนะ
ของข้าว
ครับ
ผสมเนาะ
ผสมค่ะมีหมูเส้น
วุ้นเส้นผสม
ครับ
อันตะไดคะ
อะไรสิบบาท
อยากกินน้ำลาเบียร์
อ่ะตรงนี้หลายอย่างเลย <laughs> ตลาดแตกแล้วตอนนี้
เอา เอาละ ว่าจะซื้อน้อยเดียวนะปะโทเอาสองอันเจ้า
ธรรมดาหรือเอาเปรี้ยว
เอาธรรมดาผสมเอาวุ้นเส้นผสมเนาะ มันน่ากินเหลือเกิน มืดฝนก็มืดเนาะมาตกกันเนาะไม่กล้าขายครัวก่อน ไป
อ่ะได้แล้วครับ โอ้ขนมก็มี ไข่นกกระทาเนี่ย
ไอ้เนาะ
อยู่ในดอยอันนี้งาใหม่นี่
ดอกอะไรนะครับ
ปู่ย่า
เจ้าสามบาท
ดอกปูย่า
อันนี้สิบบาทเจ้านี่สิบบาท
เอาไปยังไงนะแม่ลูก
อ๋อ
ไอ้ยังไง
น้ำพริก
เปิ้นเอาซาผัก
ซาพักอ๋อ
ซาผัก แล้วใส่บักกอกตัวนี้กอกห้าบาท
ครับ
มีกลิ่น
อ่ะ
เจ้า
หอม
มะกอกเนาะ
นี่นี่บะหมื่น
มะมืดครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้คั่วแล้วสามบาทกินได้เลย
จ้าดูของพื้นบ้านเนาะ
ครับ ของพื้นบ้านจริงๆเลยเนาะ
มาแอวตรงนี้ต้องห้าม
เมี่ยง
เจ้าอันนี้เห็ดลมแห้ง
พลาดมาเดินฟังนี่นะ
ครับ
อ๋อ
ของพื้นเมือง
อยู่ไหนเจ้า
อยู่บ้านนี่ไหนแต่ปงปุ่ม
โอ้
คนปงกลมนี่บได้ครับ
ไก่
ใกล้นี่บัดได้อากาศ
ขายดีขายดีนะเจ้า
ครับ
เจ้าเจ้า
นี่ปลาหลินปลาช่อนนะครับ
ปลาลิ้น ปลาช่อนปลาแม่น้ำและถุงสุดท้าย
ครับ ครับ กบนะครับ ใกล้สุดซอยละ
นะสวยนะ
อะไรอีกครับ
มะพร้าวมะม่วมะม่ว
มะม่วงนะครับ ครับ
ฮะ
อ๋อ
เหมือนปิงเลยเนาะ
ครับ
คล้ายๆถั่วเนาะ
ครับ
หมูโป่ง เจ้า
ครับผมครับ
บ่ค่อยหัน
แปลกๆครับ ของบ้านๆ
มาแอลพอของพื้นบ้าน
ครับ โด
ม่วงบ่อได้อย่างไปกิน มากระโปง
ครับ
ปลาทอด ปลานึ่งแม่
อ่ะอะไรอีกครับ
ปลาซ้อยอย่างที่ยายพร
ครับ ปลานิลนึ่งก็มีนะครับ
นึ่งเรียบร้อย
ครับ ราดพริกก็มี ทอดก็มีนะครับ ครับ ส้ม เยอะแยะมากมาย
ไก่เมืองแต่แต่
ครับ
แต่แน่นอนไก่ที่นี่ถูก
ไก่เมืองแต่แต่กบนะครับ
ป่าหมอป่าเสด็จ
ครับ ปลาสลิด ปลาหมอ ครับ ย่างเกลือ
ฝรั่งหัวไก่
ค่ะฮ้วนไก่ค่ะ
ม้วนไข่ไอ้ม้วนไก่
หวนไก่ คือไข่ที่อยู่ในท้องไก่
ครับ
มาต้มยำเนาะ
แม่นค่ะเหมือนรังมันเป็นเหมือนรังไข่นะคะ
ยังมา
ก่อนจะเป็นไข่นะยังไม่เป็นฟองครับ จะได้ม้วนไก่
ต้มยำส้ม
เลือกดูก่อนได้นะคะ
ครับ โซนสมุนไพร ก็มาบรรจบ ครับขนม นะ ไปเอาอะไรอีก
พริกก็มีนี่
ครับ
พริกผักลวกสปะสเปด
แหนมหมูยอแคบ
แคบหมูติดมันนะ
โอ้โซนน้ำพริกนี่พริกหนุ่ม
หอมหอม
ครับ ผักลวก แล้วก็มี ปิ้งย่างไส้ย่างก็น่ากินนะ
ห้าบาทห้าบาท
โอ้โห ไส้ย่างน่ากินมากเลยนะ
ห้าบาทแซ่บ
ห้าบาทเองอ่ะเอาสักหน่อยดีไหมเนี่ย
เอาอย่าง
กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเนื้อย่างหรือไส้ย่างเนี่ย
เจ้าก้นเต่าก็ได้นะคะฮ้อนๆเลย
ครับ ครับ
นี่คนละอย่างอะค่ะ
เจ้ามีไส้ใหญ่ไส้น้อยเจ้า
อ๋อ
นี่เป็นไส้ใหญ่นี่เป็นไส้
ห้าบาทขายเลยลูกไม้ใหญ่ขนาด
ใช่
ห้าบาทห้าบาท
อ่ะ หลากหลายห้าบาทก็ ไม่แพงนะครับตลาดบ้านๆราคาย่อมเยานะครับ
จ้า
มาก็เป็นการเดินตลาดที่ค่อนข้างจะ ตลาดแตกอีกครั้งหนึ่งยามเย็นนี้นะครับ
ไก่นึ่ง
ไก่นึ่งสมุนไพรขีดละยี่สิบห้านะครับ
หอมขนาด
หมูอบนี่กี่สามสี
ครับ
อันนี้ไก่นึ่งสมุนไพรครับ
ครับ
ตัวนี้ขมึงข่าจะไข่
ครับ น่ากินขนาดครับ ขอบคุณครับ
ดูมุมนี้เนี่ยคึกคัก
ใช่นะ
โชคดีฝนตกไม่กล้าได้ขายครัวม่วนๆเนาะ
วันนี้ก็ดูแบบมืดฟ้ามัวฝนแต่ดีที่ยังไม่ตกนะครับนะ
แม่ละจะได้รับชม
พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของ คนมาเดินตลาดก็ได้ของกลับบ้านนะครับ
อันนี้ ประมาณถึงห้าร้อยนะพี่ทิพย์โชว์เนาะ
ครับนี่นี่อีกโห
ประมาณสี่ร้อยเนี่ย
ครับ
ได้นักขนาดเลยมาแอลกันได้เจ้า
ได้เลย ครับ
ขึ้นแม่กำปองวันศุกร์ตอนเย็นก็แวะแอล แต่อยู่ขวามือตรงไฟแดง
ครับ
ไปเราเดินทางก่อนติ๊กก่อน
ไป ไป กินกันที่บ้านดีกว่าครับ